Hi guys hello guys hello everybody พี่จักรจี้สวัสดีค่ะ เหนื่อยมากแน่ๆ น่ารักมาทั้งวัน <laughs> ใส่ชุดนอนมาทั้งวันค่ะ หนูใส่ชุดนอนมาทั้งวัน แล้วจะมาไลฟ์ก็เพิ่งเปลี่ยนชุดนะคะ <laughs> กินยา <laughs> พี่มิลลี่ขอร้อง หนูจะปวดหัวเพราะดักแด้นี่แหละ ไม่เอาไม่ดักแด้ หนูม้วนผมไม่เป็นต้องให้น้องเลิฟมาสอนม้วนผม อ้าว ผมคลายหมดแล้ว จะบ้า <laughs> เมื่อกี้ม้วนผมแล้วผมก็ไปหมดแล้วอ่ะต้องให้น้องเลิฟสอนม้วนผมนะคะ สอนม้วนไม่เป็น แอดม้วนได้จ้างแอดสิ จ้างเป็นความรักได้ไหมอ่ะ ขอขออนุญาตจ้างเป็นความรักแทนได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ไม่ได้เหรอ เฮ้ย ง่ายๆครับ ถ้าผมม้วนผมไม่เป็นให้ถือที่ม้วนไว้นิ่งๆ แล้วม้วนตัว <laughs> ขอบคุณนะคะพี่มิลลี่ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ พี่มิลลี่คะ ขอบคุณสำหรับน้องจุ๊บจุ๊บจุ๊บแก้ม แอบเหรอ พี่มิลลี่คะเมื่อกี้มันไม่ได้มันไม่ได้เรียกว่าแอบแล้วนะ หนูบอกเลย มันไม่ได้เรียกว่าแอบแล้วเมื่อกี้ ทุกคนเขาเห็นหมดแล้วนะ ทุกคนเขาเห็นหมดแล้วนะคะ <laughs> ทุกคนเห็นหมดแล้วนะ ไม่ต้องแอบ พี่มิลลี่จุ๊บแก้มหนู ใครจะจุ๊บแก้มหนูก็ไม่ต้องแอบ ก็ทำให้ทุกคนเห็นไปเลยค่ะ <laughs> หนูเริ่มรำคาญผมแหละ ยูนิร้อยลูกโกนหัวล้อเล่น <laughs> ล้อเล่น พี่เมียขอบคุณนะคะ พี่เมียขอบคุณนะคะอุ้ยขอบคุณค่ะ พี่เมียขอบคุณค่ะ
ทำให้แฟนใครแต่มารู้สึกดีโทษทีคนมันดูดีไม่ได้ตั้งใจให้เป็นงี้ Wanna see me wanna touch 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 Even I say nah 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 Your lady told me blah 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 But I'm sorry it's my fault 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 Yeah.
พี่เมียขอบคุณนะคะ พี่เมียชุดใหญ่เลย ชุดใหญ่เลยขอบคุณนะคะ
Sorry ถ้าไปทำให้แฟนใครแต่ไม่รู้สึกดีโทษทีคนมันดูดี
ร้องจนแทบจำฉบับไม่ได้ เพราะแอนไม่เคยฟังต้นฉบับ โอเค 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 ก็โอเค โอเค โอเค ใช่เหรอ ใช่เหรอ ไม่เคยฟังจริงอะ ฟังแล้วหิวไข่เจียวไปทอดแบบ ฟังแล้วหิวไข่เจียว คืออะไรอ่ะ ทำไมฟังหนูแล้วหิวไข่เจียวอ่ะ งง คนใดที่ถูกเจียวมันคือคนเดียวที่ถูกใจไงครับ เอาสิ
สุดท้ายก็วางแค่นั้นที่เธอต้องการทำให้ฉันเป็นบ้าพอกับการที่ฉันชอบเธอแล้วเธอเองก็บอกว่าชอบฉัน
อยู่ดีๆก็ไลฟ์ไลฟ์ก็ต่อ มาเซอร์ไพรส์ไง
แต่เป็นได้แค่พี่น้องกัน
เหมือนโอ้โหเท่เลยอะพีสะเดิด มันขึ้นว่าหนูลงไลฟ์หมดแล้วเหรอ อ้าว ดูดิขนาด TikTok ก็ไม่อยากให้หนูไลฟ์เลยอะ <laughs> อะไรอะหนูไม่ได้ขึ้นมานานแล้วเขายังไล่หนูอีกเหรอจริงๆอะ
มาพร้อมหน้าพร้อมตากันจังสี่
<laughs> เหมือนปะ
ได้เวลาจีหอย
เฮ้ย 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 เฮ้ย
นั่นละโตกา มันเป็นโตมานกัดพวกเขาในนะทั้งแสบทั้งมันก้อยซอยหอย
ขอบคุณค่ะ ขอโทษนะพี่มิลลี่แชร์ไปให้ daddy อ่านเหรอ
การติดตามมิวสิกวิดีโอใหม่ๆ และกิจกรรมความเคลื่อนไหวของแกรมมี่โกลด์ได้
ใครแชร์ไปให้ dad ใครแชร์ไปให้ dad พี่มิลลี่เหรอ <laughs> Dad มาจริงเชื่อมจิต
มาเพิ่งเล่นลมเย็นเย็นได้พัดพาเราเด่นเด่นอยู่บ้านของแกล้มอยู่ทงนา ล้อเลียบตามแคมน้ำแคมน้อง
หนูบอกว่า พี่มิลลี่อ่ะ เป็นประธานเป็นแบบประธานอยู่ในห้องหัวใจหนูอยู่แล้ว <laughs> ในห้องนี้ก็ ก็แบ่งแบ่งกันใช่ไหมในห้องนี้ก็คือแบ่งแบ่งกันเป็นประธานใช่ไหมแต่พี่มิลลี่เป็นประธานในห้องหัวใจหนูอยู่ทุกๆวัน เป็นพี่สาวหนูไง
ไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนแกว่าใครเพื่อนแก
ขอเป็นแฟนได้ไหม ก็ เดี๋ยว <laughs> หนูอยากรู้ว่ามันมีจริงปะ เวอร์สามชาหนูอยากบุวันตัวนี้นะคะขอบคุณนะคะ กดไปทีให้อีกจะได้ดันขึ้นอืมขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ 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 อุ้ยเยอะขอบคุณนะ
ไม่ได้คิดอะไร จ้องตากันก็มันหวั่นไหวนะเธอไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนแกว่าใครเพื่อนแกถามกันบ้างหรือยัง
ถามยังถามยัง
ให้เธอไปตั้งเยอะได้แค่เพื่อนเองเหรอ บอกเลยใจฉันคิดไปมากกว่านั้น
กว่านะกว่านะกว่านะ
ไม่อยากจะเป็นเพื่อนแกใครเพื่อนแกขอเป็นแฟนได้ไหม
อร่อยข้าวซอยเชียงใหม่ ได้เลยงับ เดี๋ยวหนูจะไปลองกินดู ข้าวซอยต้องแม่สายใช่ไหมโอเคครับ เดี๋ยวหนูแคปเอาไว้ เดี๋ยวหนูแคปเอาไว้ ที่นี่มาเปิดร้านขายอยู่เจ้าหนึ่งอร่อยมาก เจ้าอะไรคะ ร้านไหนคะพี่ ร้านที่เปิดค่ะ ถ้าปิดจะอดกิน เป็นคนตลก พี่สาวหนูเป็นคนตลก คุณพี่สวยสุดในซอย มิลลี่อันดามีน จากนคร แล้วแม่เขาก็เลยส่งมาให้หนู แม่ก็ทำแบบว่าเมนูอ่า แกงเผ็ด แกงคั่ว สตอหมูอะไรต่างๆมา แล้วก็สตอผัดกะปิหมูมาอะไรอย่างเงี้ย เยอะแยะไปหมด เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เลือกไม่ได้เลยว่าจะกินอะไรอ่ะ กินสตอด้วยเหรอ พี่ไม่กิน พี่ ทำไมพี่ไม่กินสตออ่ะ แกงคั่วทีเด็ดนี่ ให้ดูนี่ คนดูนี่ ทุกคนดูตู้เย็นหนูนะ ดูช่องฟิตหนูนะ <laughs> เยอะมาก เยอะมากวะเยอะไหมอ่ะ อันนี้ก็คือสตอผัดกะปิหมู อันนี้ก็คือกุ้งนะคะ สั่งมาจากทะเลเลยนะคะ เออ สั่งกุ้ง มีกุ้งแชบ๊วยประมาณห้ากล่อง อันนี้คือแกงคั่ว แกงเผ็ดหมูสตอ อันนั้นคือแกงไตปลานะคะ แกงไตปลา นี่ก็แกงไตปลานะคะ อันนี้ห่อหมกนะคะ เฮ้ย ทุกคน ห่อหมกดีกว่า ห่อหมกเด็ดมากบอกเลย แต่ว่าอร่อยจริง <coughs> อร่อยมากแม่ อร่อยมากจริงทุกคน อยากให้ทุกคนได้ลองชิมมากเลย อร่อยอร่อย แล้วเนื้อปูก็คือแบบเยอะมาก พี่มิลลี่น่าจะชอบเลยแหละ <laughs> พี่มิลลี่น่าจะชอบเลยแหละ เปิดไฟก่อน มืด ขอบคุณนะ <laughs> วันแล้วแบบห่อหมกหนูลูกอยู่ในช่องฟรีซ เกรงใจแย่เลย <laughs> หนูว่าชอบกินอาหารแบบทุกภาคเลยนะคะ หนูเป็นคนที่แบบชอบเสาะหาการกินมากๆ ยิ่งถ้าเราได้ไปเจอแบบอาหารที่เป็นคนพื้นเมืองทำจริงๆอะไรเงี้ย แบบที่เราไม่เคยกินมาก่อนอะหนูจะตื่นเต้นมากเลย ชอบอาหารภาคอะไรสุดตายแล้วตอบไม่ได้ตอบไม่ได้ตอบไม่ได้อะตอบไม่ได้ตอบไม่ได้มันอร่อยหมดมันแล้วแต่ feel อ่ะ อีสานกินบ่อยได้อะ ไม่รู้อ่ะกินได้หมดเลยอ่ะ เคยกินแกงหนึ่งสองสามไหม อะไรแกงหนึ่งสองสาม แกงเลียง <laughs> อ๋อ แกงหนึ่งสองสาม แกงหนึ่งสองสามคือแกงอะไร ก็แกงเลียง สุดจริงๆ มุกคนนี้นะ ขออนุญาตนะ <laughs> ว่าคุณโซออนดีกว่า อ้าม ให้คุณโซออนกินนะ อยากกินนะคนอื่นนะ <laughs> ลาเล่นลาเล่น ใครอยากกินก็อ้ามได้นะคะอ่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แอดคือเบนหน้าหนี <laughs> แอดหนูชอบกินปู แอดหนูกลัวแบบ กลัวห้ามใจไม่ไหว <laughs> ล้อเล่นนะคะทุกคน ใครอย่าหาซื้อปูส่งไปให้พี่มิลลี่นะคะ พี่มิลลี่แพ้ปูนะคะทุกคน พี่แฟรงกี้เปลี่ยนชื่ออีกแล้วเหรอ ทำไมไม่เคยเปลี่ยนชื่อเป็นน้องมีคนสวยบ้างเลยอะ เมื่อไหร่พี่มิลเมื่อไหร่พี่แฟรงกี้จะแบบตั้งชื่อแบบแบบ ผมรักมีนครับอะไรอย่างเงี้ย <laughs> พี่แชมป์ขอบคุณครับ สวย ใช่ไหมล่ะ I think so. I think so. I think so too. I'm so pretty. Like gorgeous. Like slay girl. Like so goddamn pretty. อืม พอละ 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 Avocado. Avocado. Repeat after me. Avocado. Avocado. Not avocado ใช่ไหม มัน avocado หรือเปล่า หรือเปล่าวะ <laughs> เดี๋ยวนะ การ stress เสียงเนี่ยมัน มัน มันมีผลมากเลยนะทุกคน มันแบบ stress ตรงคำไหนวะ avocado น่าจะ avocado นี่ avocado not avocado avocado แซ่บ Fabulous. <laughs> Oh, here we go, here we go. ขอบคุณค่ะ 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 <laughs> ขอบคุณค่ะ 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 กว่าจะได้กินแต่ละคำ คือพี่แชมป์แกล้งหนูแหละใช่ไหม จะกินคำหนึ่งพี่แชมป์ก็ส่งมาอย่างเงี้ย สิงโตไหม สิงโตไหมพี่แชมป์ มามากินต่อ Avocado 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 ติดผม แป๊บนะคะพี่พี่แบบว่า avocado มันติดผมหนู อ้ามไม่อยากกินแล้ว avocado อยากกินส้มตำอะอืมอยากกินส้มตำแต่ไม่มีมะละกอตำ avocado <laughs> เออไม่มีมะละกอค่ะพี่แรปเปอร์ไม่มีมะละกอค่ะพี่ไซมีแต่ avocado มีแต่ avocado. You cook dinner? Not really. I just I just eat I just eat avocado and I had some ห่อหมก that I don't cook. I just heat it up. So I I won't say that I cook. I just heat things up. But I can cook. I can cook a lot of things too. It's just that I'm busy and I don't have so I don't have ingredients, so I can't cook right now. But I actually can cook. จริงๆนะ หนูทำอาหารเป็นนะ แลกกันแอปมีมะละกอ <laughs> แลกกับอะโวคาโดเหรอ <laughs> คุณมีกินของอร่อยเวลานี้ หิว อันนี้เป็นถือว่าเป็นมื้อเย็นของหนูนะคะ เพราะว่ามื้อเช้าเนี่ยหนูกินไปตอนอ่าตอน six p m ตอนหกโมง พี่พี่พี่มิตรถามว่าหนูมีใครหรอคะ เปล่าค่ะพี่มิตรอันนี้หนู cover เป็นพี่พีสะเดิดค่ะ <laughs> อีกแล้วพูดแบบนี้อีกแล้ว โอเด้เพื่อนเอ่ยคือนังเคยกันว่าซ้ำซ้ำเนี่ยนะมาเมื่อนะมาเมื่อนะมานะมานะที่จีหอยแล้ว คุณมีนเป็นจิ้งจอกแปลงร่าง <laughs> พี่พีเสดิร์ดต้องภูมิใจ <laughs> พี่พีเสดิร์ดเขาน่าจะไลฟ์ด้วยเนาะ หนูจะไปขอ พี เค กับเขา หนูเมาหรือเปล่าลูก ให้หนูเมาอะไรอะเมาห่อหมกเหรอพี่จีจี้ เมาห่อหมกเหรอคะ หนูเมาอะไร <laughs> ใส่กับน้ำผึ้งค่ะ ใส่กับน้ำผึ้ง ความจริงหนูอยากใส่พวกกรีกโยเกิร์ตด้วย แต่ว่าหมดเกลี้ยงเลย ใส่กับกรีกโยเกิร์ตอร่อยดีนะ เปรี้ยวๆ นัวๆ กินกับอะโวคาโด อืม เอาไปทำกัวคาโมเล่ พี่พี่มิตรทำกัวคาโมเล่อร่อยไหมคะ หนูลองใส่นมข้น มีบอ มีบอ <laughs> อ่ะอ่ะไอเรามันก็มีอยู่แล้วเนอะ เรามันก็มีทุกอย่างที่เป็นของกิน แอดกินกับนมข้นตลอดจริงเหรอ หนูไม่เคยรู้จักวัฒนธรรมนี้มาก่อน มันอร่อยเพราะนมข้นหรือเปล่า แต่มันก็อร่อย มันก็อร่อยแหละ มันก็อร่อยอะหนูก็ชอบนมข้นอยู่แล้ว มันก็ ก็ใช้ได้ดีนะคะ ก็ใช้ได้นะคะพี่มิตร แต่มันจะอ้วนนะ <laughs> มันจะอ้วนนะ คุณหมอบอกว่าให้เติมไขมันดีเข้าร่างกายอ่ะ ไขมันไม่พอ ตอนนั้นไปตรวจสุขภาพมา สรุปได้ของแถม เป็นน้ำตาล <laughs> ได้น้ำตาลเพิ่มมาด้วย หมองงง